วันนี้วันอะไรนะวันครบรอบ13 ปี TO BE NUMBER ONE นี่ มารู้จักชมรม TO BE เห็นว่าเขาทำงานเต็มที่ไปกับตัวดิฉันประธานชมรม นับเป็นพระมหากรุณาที่พระองค์ได้เสด็จมา <laughs> เปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ TO BE ฉันธีรพงษ์ใจป่าตาลประธานชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ชมรมของเราก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ปีนี้เข้าปีที่ 11 แล้วค่ะ โดยเราดำเนินงานภายใต้หลัก 3 กกที่ 1 กรรมการกที่ 2 กองทุนกที่ 3 กิจกรรม เราไปดูดีกว่าว่าเจ้าหญิงคนต่อไปเขารับผิดชอบเรื่องอะไร
มาสิเพื่อนตัวน้อยเรามารู้กันทำงานชมรม TO BE ลำปางทำชื่อเสียงให้มันได้เด่นก้องดังมาพร้อมพรังเพื่อรวมพลังที่ไม่มีหดหายมารู้จักสามกอสามยอกับฉัน เต้ยวิทยวัฒน์บุญเทพกอที่1กรรมการของดาวแบ่งออกเป็น2ชุดชุดที่1คณะกรรมการที่ปรึกษาโดยมีท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติสายธนูอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเป็นประธานที่ปรึกษานอกจากนี้ยังมีคณะบดีทั้ง6คณะเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาชุดที่2คณะกรรมการบริหารชมรมโดยได้รับการคัดเลือกมาจากสมาชิกในชมรมนั่นเองซึ่งปัจจุบันธีรพงษ์ใจป่าตาลดำรงตำแหน่งเป็นประธานชมรมนอกจากนี้เรายังมีการจัดการประชุมคณะกรรมการอย่างน้อยเดือนละ2ครั้งเพื่อวางแผนในการจัดกิจกรรมให้กับสมาชิกตลอดจนรายงานความก้าวหน้าปัญหาต่างๆเพื่อนำมาปรับปรุงและแก้ไขให้เกิดประสิทธิภาพ
ยังมีกองที่2นะรู้ไหมอะไร กองที่2ก็คือกองทุน เราได้แบ่งออกเป็นสองงบประมาณมาได้ยังไง กองที่2กองทุน กองทุนของเราแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกได้มาจากการหารายได้ของสมาชิกในชมรมไม่ว่าจะเป็นการฟ้อนรำ การออกงานแสดง การจำหน่ายบัตรโหวตดาวเดือน ส่วนที่2เนี่ยเราได้มาจากการสนับสนุนของภาครัฐและเอกชนงบประมาณของทางมหาวิทยาลัย ซึ่งเรามีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างถูกต้องชัดเจนแน่นอนตรวจสอบได้ค่ะ
ก่อสามเรื่องแสงส่อง ใครบ้างลืมได้ลง ช่วยย้อนวันให้เรา ได้สิ่งที่เคยได้ครอง
ซินเดอเรลล่า
นี่เจ้ามาประชุมเจ้าหญิง TO BE ทั้งทีลืมบิซซี่มนตรีป้องสมานคณะกรรมการฝ่ายกิจกรรมคนนี้ได้ยังไงก่อที่3ก่อกิจกรรมชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางของเราดำเนินกิจกรรมอย่างหลากหลายตามหลัก3ยุทธศาสตร์เพื่อให้สมาชิกของเรารู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ภูมิใจเห็นคุณค่าในตนเองเป็นคนดีคนเก่งทำให้เรามีความสุขทำให้เราห่างไกลจากยาเสพติดนั่นเองค่ะ
ยังมียุทธศาสตร์อีกนะ ยุทธศาสตร์กับมือเดิมๆเราต้องเริ่มดู อยู่ที่ตัวเรารู้และจะหยิบมาใช้ สร้างกระแสภูมิคุ้มกันและสร้างเครือข่าย จะย่อไหนเลือกเอาไปใช้ได้หมดเลยนั้นเนี่ยจะหยุดเธอศาสตร์ไหนดี แล้วก็มี1 2 3มีกิจกรรมสวยงามแล้วก็ยังมีอีกเยอะแค่สร้างกระแสนิดเดียวคนก็รู้ถึงกันทั่วว่าชีวิตเรานี้จะดีเพราะ TO BE ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเราได้สร้างกระแสผ่านเว็บไซต์ Facebook ป้ายประชาสัมพันธ์และอื่นๆมากมายนอกจากนี้เรายังได้ร่วมกับองค์การบริหารนักศึกษางานกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยสร้างเพจที่มีชื่อว่า LPRU Society หรือ LPRU So เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของชมรมนอกจากนี้เรายังได้สร้างกระแสผ่านกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยเช่นกิจกรรมการแข่งขันกีฬาเฟชชี่กิจกรรม LPRU สุขภาพดีชีวีมีสุขซึ่งเป็นการเต้นแอโรบิกออกกำลังกายเรียนวันอังคารพุธพฤหัสบดีและที่สำคัญมีการเต้นลีลาศอีกด้วยนะเรามีการประกวด To Be Number One Idol LPRU การประกวดวงดนตรี LPRU Music Contest และที่สำคัญเลยมีการติดตั้งตู้แดงเพื่อแจ้งเบาะแสอีกด้วยการรับสมัครสมาชิกในโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมในวันเปิดโลกกิจกรรมชุมนุมชมรมของมหาวิทยาลัยมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 10,301 คนซึ่งนักศึกษาเป็นสมาชิกของชมรมทุกคน และนอกจากนี้คณะกรรมการของเราได้จัดทำแผนกิจกรรมเป็นปีการศึกษาส่งผลให้จำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นในทุกๆปีชมรมเป็นที่รู้จักสมาชิกเห็นความสำคัญและให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมของชมรม TO BE NUMBER ONE ของเราเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ค่ะแล้วยุทธศาสตร์ที่สองล่ะ เจ้าชาย
ยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้กับเยาวชน
เยาวชน
สมาชิกที่เกิดขึ้นในชมรมจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจให้กับสมาชิกทุกคนในยุทธศาสตร์ที่สอง ข้าเจ้าชายสุริยาวงศ์จูคณะกรรมการชมรม TO BE NUMBER ONE ในยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เรามีการจัดค่ายคุณธรรมจริยธรรม และได้สอดแทรกเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดและเพศสัมพันธ์ให้แก่นักศึกษาชั้นปีที่ 1 และนักศึกษาที่อยู่หอในทุกคน และเรายังมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและเพศสัมพันธ์ให้แก่กลุ่มเครือข่ายทั้ง 9 สถาบัน และเรายังให้ในแกนนำในชมรมของเราเนี่ยได้เข้ารับการแนะนำและคำปรึกษาผ่านทางชมรม และยังมีการส่งตัวแทนไปอบรมค่ายพัฒนาสมาชิก TO BE NUMBER ONE สู่ความเป็นหนึ่งณเดอะพารีสวรรค์จังหวัดปทุมธานี และเรายังมีการ และเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 พวกเรามีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่องค์ประธานโครงการ To Be Number One ได้เสด็จมาเปิดศูนย์เพื่อใจ To Be Number One และได้ให้กำลังใจในการทำงานกับพวกเรา ปัจจุบันทางชมรมของเรามีแกนนำอาสาจำนวน 55 คน โดยเราดำเนินงานภายใต้แนวคิดหลัก ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
การปรับทุกข์ก็จะมีการให้คำปรึกษาโดยผ่านช่องทาง Facebook และตู้แดงโดยเราจะเก็บปัญหาเหล่านั้นไว้เป็นความลับ สร้างสุขก็จะมีกิจกรรมร้องเล่นเต้นรำอ่านหนังสือและทำหนังสือนิทาน แก้ปัญหาก็จะมีกิจกรรมที่สอนน้องโดยเราจะแก้ปัญหาเหล่านั้นไปพร้อมๆกัน พัฒนา EQ จะมีการทดสอบความชำนาญทางอารมณ์โดยฝึกใช้โปรแกรม IQ และ EQ นั่นเองครับผม
ใช่แล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งโครงการที่สำคัญนั่นก็คือโครงการใครติดยายกมือขึ้นซึ่งเราจะให้สมาชิกที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยแสดงตัวเพื่อขอเข้ารับคำปรึกษา
ใครติดยายกมือขึ้น
จากนั้นจะส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อรับการบำบัดและรักษาต่อไป ซึ่งปัจจุบันทางชมรมของเราร่วมกับทางมหาวิทยาลัย ยังไม่พบเบาะแสผู้ที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติด นั่นก็แสดงว่าสมาชิกของเราปลอดภัยห่างไกลจากยาเสพติด 100% แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้เรายังมียุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ ในยุทธศาสตร์ที่ 3 โดยพวกเราได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโครงการ To Be Number One จังหวัดลำปางมาโดยตลอด เข้าร่วมงานมหกรรมรวมพลคน To Be Number One จังหวัดลำปางทุกปี อีกทั้งยังจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จากเครือข่ายสถานศึกษาต่างๆ ในจังหวัดลำปาง ทั้งระดับมัธยมศึกษา อาชีวศึกษา และอุดมศึกษา โดยมีจำนวน 8 สถาบันค่ะ เรายังได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ให้กับแกนนำชมรม To Be Number One และผู้นำนักศึกษาจากเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาในจังหวัดลำปาง ร่วมจัดทำ MOU เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันค่ะ อีกทางยังเข้าร่วมประชุมเชิงวิชาการและแนวทางการขับเคลื่อนโครงการ To Be Number One ในสถานศึกษา ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาระดับภาคเหนือค่ะ จากการดำเนินงานในยุทธศาสตร์ที่ 3 ทำให้เราได้มีสมาชิกเครือข่ายเพิ่มมากขึ้น สมาชิกเครือข่ายได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการทำงานซึ่งกันและกันทำให้เรามีสมาชิกเครือข่ายที่เข้มแข็งพร้อมทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
และนี่คือความภูมิใจของพวกเราค่ะ ต้องเปิดใจไป ต้องให้เขาเห็น ต้องเป็นคนนี้
ที่ To be สอนให้เป็น
ต้องเปิดใจไป ต้องให้เขารู้
สุดท้ายก็รู้
นาย ศักดิ์บุญมารองประธานชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ได้รับรางวัลชนะเลิศการเขียนเรียงความครบรอบ 12 ปี TO BE NUMBER ONE และรางวัลบทความสารคดีจากมูลนิธิโลกสีเขียว นายอนุชิตแสงตังใจคณะกรรมการชมรม ได้รับรางวัลชนะเลิศการอ่านฟังเสียงระดับประเทศ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ สมาชิกทุกคนมีความกล้าคิด กล้าทำกล้าที่จะแสดงออก จนส่งผลให้ชมรมของเราผ่านการคัดเลือกระดับภาคเข้าเป็นตัวแทนในการแข่งขันระดับประเทศวันนี้ค่ะ ซึ่งเราขอสัญญาว่าจะน้อมนำพระราชปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีตลอดไป จะร่วมทำ
จะร่วมทำร่วมคิด
พิชิตยาเสพติด
ด้วยจิตอาสา ชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัย ราชภัฏลำปาง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด สวัสดีค่ะ